พี่อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะและนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งหนุ่มนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งนักสำคัญของแคนดี้ค่ะกับพี่อุ้ยเจ้าของร้าน Tiger Ink World ค่ะ พี่อุ้ยคะร้าน Tiger Ink World ของเราเนี่ยมีบริการเกี่ยวกับอะไรบ้างคะพี่
ก็จะมีในเรื่องของจำหน่ายปรินเตอร์นะครับปรินเตอร์ทั้ง inkjet แล้วก็เป็นเลเซอร์นะครับแล้วก็มีทางด้านของหมึกพิมพ์นะครับซึ่งหมึกพิมพ์เนี่ยเราจะทำเป็นแบรนด์ของ
อืม ค่ะ
Tiger Ink World เลยนะครับเพราะว่าต้องการความเชื่อมั่นนะครับเวลาลูกค้าที่ซื้อเครื่องเข้าไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องการความเชื่อมั่นนะฮะว่าใช้ไปแล้วนะครับเครื่องปริ้นจะไม่มีปัญหาในเรื่องของหัวพิมพ์หรือว่าในเรื่องของปรินเตอร์ที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับตัวหมึกพิมพ์
อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนของการ service หลังการขายนะครับก็จะเป็นพวก
ค่ะ
ซ่อมนะครับปรินเตอร์ทุกรุ่นนะครับทุกยี่ห้อนะครับทั้งตัว inkjet เลเซอร์แล้วก็เป็นพวก dot matrix นะครับ
อ๋อที่เหมือนว่าเขาซื้อมาจากร้านเรา
ครับ ใช่ครับแล้วก็
ก็ถ้าเกิดมีปัญหาก็จะช่วยดูตรงนี้
ครับแล้วก็ทั้งที่ซื้อจากที่อื่นเราก็ดูแลให้นะครับหมายถึงว่าถ้ามาจากข้างนอกหรือว่าร้านอื่นที่ว่าไม่ประทับใจนะครับหรือว่าซ่อมแล้วไม่มี ยังมีปัญหาเดิมๆอยู่ก็มาหาเราเราก็มีบริการตรงนั้นให้นะครับมีแนะนำแล้วก็ ช่วยที่จะไปตัดสินใจให้ลูกค้าที่จะเลือกหรือว่าที่จะเปลี่ยนหรือว่าซ่อมหรือว่าเปลี่ยนใหม่ดีนะครับตรงนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อแต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อมาจากร้านเราเนี่ยบริการหลังการขายเนี่ยก็จะช่วยดูให้ฟรี
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดมาจากร้านอื่นมาไม่ประทับใจก็สามารถช่วยดูแลได้ในราคาพิเศษราคาย่อมเยา
ครับ ได้ครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้แค่นี้ถามถึงเรื่องหมึกนิดนึงค่ะเมื่อกี้เห็นพี่พูดถึงหมึกอย่างนี้เป็นเราจะคิดค้นหมึกขึ้นมาเองหรือเปล่าคะว่าเป็นแบบเหมือนคุณภาพอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
คุณต้องซื้อที่ร้าน Tiger Ink World ของเราเท่านั้น
คือต้องอธิบายเรื่องของหมึกพิมพ์นิดนึงนะครับคือหมึกพิมพ์เนี่ยในท้องตลาดมีเยอะมากนะครับซึ่งคุณภาพเนี่ยเราไม่รู้ว่าคุณภาพเป็นยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งเราเองเราก็ไม่รู้นะครับคือหมึกพิมพ์เราจะรู้ได้ก็คือเราต้องทดลองใช้
ค่ะ
นะครับคือระยะยาว3เดือน6เดือน1ปีมีผลกับหัวพิมพ์ไหมนะครับตรงนั้นถ้าสมมติว่าเรา
อืม
ขายเครื่องไปนะฮะ
ค่ะ
แล้วตัวปรินเตอร์เนี่ยนะครับหมึกหมดแล้วลูกค้าไปซื้อหมึกภายนอกมานะครับเราไม่รู้ว่าคุณภาพเป็นยังไงนะครับสุดแล้ว
ค่ะ
ถ้าไปใส่กับปรินเตอร์มันก็จะมีผลระยะยาวนะครับทำให้ปรินเตอร์มีปัญหานะครับตัวนั้นคือเราตัดตัวแปรของเรื่องของหมึกพิมพ์ออกไปเราก็เลยทำแบรนด์ของเรานะครับเพื่อที่ให้ลูกค้าเนี่ยเวลาหมึกหมดมาซื้อที่เรานะครับเวลายกเครื่องเข้ามา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
service เนี่ยเราก็ตัดตัวแปรในเรื่องของหมึกพิมพ์ออกไป
อ๋อแค่รู้เลยว่าพอมาถึงที่ร้านปั๊บถ้าเกิดเป็นหมึกของทางร้านเนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ได้เลยโดยที่แบบเราไม่ต้องไปกังวลว่าจะใช้กับเครื่องปริ้นได้ไหมหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นวันนี้เมื่อกี้แอบเห็นว่ามีเคสลูกค้ากำลังมาซ่อมพอดีเลย
ใช่ ใช่ครับ ครับใช่ครับ ครับ
ค่ะขอเข้าไปดูได้ไหมคะพี่
ได้ครับ
โอเคค่ะ
ใช่ครับ
พี่อุ้ยคะอย่างน้องปรินเตอร์นี้เขาป่วยเป็นอะไรมาพี่
ครับ อย่างเคสตัวนี้นะครับก็คือว่าลูกค้าเนี่ยติด
ค่ะ
ink tank มาจากที่อื่นนะครับเสร็จแล้วก็เคยมารับใช้เคยมาบริการที่ร้าน
อืม อืม
ครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็รู้สึกว่าใช้นานได้ยาวนานนะครับแต่ว่าพอดีพี่เขาอยู่ไกลก็เลย ครั้งต่อไปไม่ได้มารับบริการที่ร้านก็ลองยกมาดูว่าเป็นไงทำไมมันถึงเสียบ่อยอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ก็
อ๋อ
ทางร้านเราก็ตรวจเช็คแล้วก็ รู้สึกว่าน้ำหมึกนะครับมันไม่มีคุณภาพก็เลยต้องแจ้งลูกค้าเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนทางด้านของหัวพิมพ์ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งตัวที่ผมเคยเกริ่นไว้ก็คือว่าตัวน้ำหมึกเนี่ยถ้าไม่มีคุณภาพก็จะไปทำลายหัวพิมพ์นะครับซึ่งทำให้อายุการใช้งานของตัวหัวพิมพ์มันสั้นลง
อืม คุณผู้ชมท่านใดที่กำลังมีปัญหาเครื่องปริ้นนะคะแนะนำหน่อยค่ะพี่มาที่ไหนชั้นไหนอะไรยังไง
ครับ ก็แนะนำเลยนะครับว่าถ้าลูกค้าที่ต้องการนะครับจะซ่อมในเรื่องของปรินเตอร์หรือว่ามองหาปรินเตอร์ใหม่นะครับ
ค่ะ
เคยใช้หรือว่าเคยไม่ประทับใจในตัวของปรินเตอร์นะครับมาลองมาใช้บริการที่ร้านของเราคือร้าน Tiger Ink World นะครับชั้น 3 Happy Land Center
ค่ะ อ่า
นะครับล็อกเลขที่ 3030 นะครับ
ค่ะอยู่ที่ Happy Land Center ถามนิดนึงได้ไหมคะพี่ว่าเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ครับ ก็ ประมาณ 5 ปีครับ
5 ปีโหอยู่มา5
ครับผม
ปีกับที่เดียวอย่างนี้ต้องมีอะไรดีแน่นอนถามนิดนึงค่ะพี่ว่าเกี่ยวกับทำเลไหมหรือว่ายังไง
ครับ ครับ ทำเลก็คือเป็นในส่วนของช่วงแรกนะครับแต่ถ้า จะเป็นถ้าเราอยู่ได้ระยะยาวก็คือว่าในส่วนของความซื่อสัตย์กับลูกค้า
อืม
นะครับแล้วก็ราคาไม่แพงมาก
ค่ะ
นะครับราคา ถ้าเทียบกับที่อื่นอาจจะถูกกว่าด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าได้ของที่มีคุณภาพนะครับใช้แล้วก็ประทับใจก็ลูกค้าลักษณะก็คือบอกต่อกันมานะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ยิ่งกับเกี่ยวกับเรื่องของการคมนาคมสะดวกด้วย
ครับ
ลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะมาใช้บริการได้นะคะอยากจะให้พี่อุ้ยค่ะแนะนำถึงผู้ประกอบการที่สนใจกำลังมองหาทำเลในการเปิดร้านสักนิดนึงค่ะพี่
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับสำหรับร้านของปรินเตอร์นะครับหรือว่าขายหมึกพิมพ์พวกนี้นะครับก็คือ ทำเลก็มีส่วนนะครับในการที่จะเปิดร้านใหม่นะครับแต่ว่าอันนั้นคือปัจจัยหนึ่งนะครับปัจจัยที่สำคัญก็คือในเรื่องของ ความเข้าใจในตัวของปรินเตอร์นะครับที่จะแนะนำให้ลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้าที่มาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะตัดสินใจซื้อเลยนะครับเราต้องมีการอธิบายนะครับแนะนำถึงข้อดีข้อเสียของตัวปรินเตอร์นะครับว่ามันตัวนี้เหมาะกับ
อืม ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าคนใช้งานเนี่ยจะเหมาะกับรุ่นไหนรุ่นอะไรพวกนี้เราจะต้องอธิบายนะครับให้ลูกค้าเนี่ยได้ตัดสินใจนะครับซื้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือเหมือนกับเจ้าของร้านเนี่ยจะต้องมีความรู้จริงก่อนนั่นเองใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมคะได้ทราบถึงเทคนิคในการเปิดร้านไปแล้วนะคะเดี๋ยวแคนดี้จะไปสอบถามเทคนิคในการเลือกทำเลค่ะกับผู้จัดการฝ่ายขายนะคะของศูนย์การค้า
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
Happy Land Center เดี๋ยวเราไปพบกับเขากันค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่อุ้ยมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะแคนดี้ก็นั่งอยู่กับพี่เต้ค่ะผู้จัดการฝ่ายขายศูนย์การค้า Happy Land Center ค่ะพี่เต้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เต้คะเมื่อสักครู่นี้แคนดี้มีโอกาสได้ไปเดินในโซน IT at 3
ครับ
ไปดูเกี่ยวกับเครื่องปริ้นแล้วก็เกี่ยวกับแบบการแนะนำการเลือกซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ในส่วนของชั้น3นะครับของเราเนี่ยศูนย์การค้าแลนด์เซ็นเตอร์เนี่ยก็จะเป็นโซน
ค่ะ ใช่ค่ะ
IT ทั้งฟลอร์เลยนะครับก็จะมีทั้งโน้ตบุ๊กนะครับศูนย์ซ่อมแล้วก็เครื่องปรินเตอร์เติมหมึกต่างๆแล้วก็เรื่องของ
อืม ค่ะ ค่ะ
accessory นะครับก็ถ้าแคนดี้มาใช้บริการอย่างเช่นอยากจะซ่อมคอมพิวเตอร์ซ่อมโน้ตบุ๊กก็มาที่นี่ได้นอกจากจะมีปรินเตอร์นะครับ
อืม ค่ะ อืนอกเหนือจากปรินเตอร์ที่แคนดี้ได้ดูไปแล้วยังมีเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ด้วย
ใช่
ค่ะแล้วมีการประกอบคอมอะไรด้วยไหมคะ
มีครับมีก็ในส่วนของร้านค้าของเราเนี่ยตอนนี้มีอยู่ประมาณสัก40 ถึง50ร้านค้าได้ก็จะมีการขายคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็ในส่วนของศูนย์ซ่อม
ค่ะ
นะครับก็ถ้าน้องแคนดี้มาเนี่ยอยากจะได้ accessory เก๋ๆสวยๆหรืออัปเดตมาจากต่างประเทศเนาะก็มาที่นี่ได้เลยก็คือ
ค่ะ
ชั้น3 IT at 3ของเรา
ค่ะและเมื่อสักครู่นี้นะคะหลังจากที่แคนดี้เนี่ยมีโอกาสได้คุยกับผู้ประกอบการในส่วนของ
ครับ
IT at 3เนี่ยแต่ละคนเขาบอกว่าค่อนข้างประทับใจนะคะที่ว่าทางศูนย์การค้าเนี่ยมีการช่วยโปรโมทตรงนี้เราช่วยโปรโมทยังไงบ้างคะพี่
ครับก็ในส่วนของสื่อที่ออกไปนะครับเราก็มีการอย่างเช่นออกรายการวาไรตีชี้ช่องรวยนะครับเราก็
ค่ะรายการอย่างนี้รายการดีๆค่ะ
ใช่ แนะนำร้านค้าที่
ค่ะ
ให้คุณผู้ชมเนี่ยรู้จักว่าศูนย์การค้าแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์ของเราเนี่ยมี service หรือบริการอะไรบ้างนะครับก็อันนี้เป็นหนึ่ง
อืม
ในสื่อที่ออกไปแล้วก็
ค่ะ
มีนิตยสารชี้ช่องรวยนะครับที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับทาง
ค่ะ
ร้านค้าเนี่ย ได้ทราบนะครับว่าเอ๊ะมาใช้บริการที่นี่แล้วมีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ อืม
ในส่วนของช่องทางอื่นๆเนี่ยเราก็มีในส่วนของ พื้นที่บริเวณแถวๆนี้ครับก็คือ เราจะมี Trooper นะครับในการโปรโมทให้
ค่ะ
เสียงตามสายนะครับ
อืม
สำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการในศูนย์นะครับแล้วก็ยังมีแคมเปญของ
อืม
Corporate ก็คือสะสมแต้มรับของพรีเมียม
ค่ะ
ซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเราเป็นตุ๊กตา
อืม กระต่ายค่ะกระเป๋ากระต่ายค่ะ
กระเป๋า นั่นแหละครับก็คืออันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทางศูนย์การค้าเนี่ยตั้งใจที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้กับทางผู้ประกอบการร้านค้าโดยไม่มีมูลค่าเลย
อ๋อแบบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใช่
ค่ะแล้วในส่วนตรงนี้นี่เป็นพี่เต้คิดว่าเป็นจุดสำคัญไหมคะที่ทำให้รู้สึกว่าผู้ประกอบการร้านค้าเนี่ยเขาถึงอยู่กับเราหลายปี
ใช่ครับในส่วนของร้านไอที ชั้น3เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยอยู่กับเรามาประมาณ 4-5 ปีเลยนะครับเราก็มีการแลกเปลี่ยนแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของทางลูกค้าว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยตรงไหนที่เราจะพัฒนาร่วมไปกับเขาได้เพราะอย่างน้อยคือในหนึ่งเสียงของเขาเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำอะไรได้หลายๆอย่างก็อาจจะเป็นไอเดียให้เราในการที่จะประชาสัมพันธ์
ค่ะ เติมเต็มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะคือนอกเหนือจากว่าแผนการตลาดที่ทางศูนย์การค้าเนี่ยมีบอกแล้วเราก็ยังรับฟังในส่วนของผู้ประกอบการร้านค้าว่า
ใช่ครับ ครับ ใช่
ในส่วนไหนที่เอ๊ะตรงนี้ต้องปรับในตรงนี้ต้องเพิ่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่เราก็
ทีนี้ค่ะ
มีการคุยกันตลอดนะครับเราเหมือนเราอยู่กันในแบบเหมือนครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อย่างนี้สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังสนใจมองหาทำเลอยู่มีเกี่ยวกับราคาพิเศษหรือว่าข้อตกลงข้อกำหนดยังไงบ้างอะคะพี่
ได้ครับก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ ชมรายการวาไรตีชี้ช่องรวยอยู่นะครับถ้าสนใจนะครับ ขายสินค้าประเภททั้งแฟชั่นแล้วก็ไอทีนะครับก็ติดต่อมาที่ทางศูนย์การค้า Hubland Center ของเราได้นะครับเบอร์โทร 02 704 9000 นะครับต่อ 101 ถึง 110 ครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นช่องทางดีๆนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่จะสามารถติดต่อได้และถ้าเกิดบอกว่าดูมาจากรายการวาไรตี้ชี้ช่องรวยนะคะพี่เต้จะต้องมีสิทธิพิเศษให้แฟนๆรายการของแคนดี้นะ
ได้ครับผม
ค่ะโอเคค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่เต้นะคะที่มาบอกถึงสิทธิประโยชน์ดีๆนะคะรวมไปถึงแนะนำทำเลดีๆแบบนี้ค่ะขอบคุณค่ะ และนี่นะคะก็คือเรื่องราวธุรกิจดีๆที่แคนดี้นำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงนี้ค่ะอย่าลืมนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดค่ะที่กำลังมองหาทำเลในการประกอบธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับแฟชั่นหรือว่าธุรกิจเกี่ยวกับไอทีนะคะขอให้นึกถึงศูนย์การค้า แฮปปี้แลนด์ เซ็นเตอร์ ค่ะเพราะที่นี่เขามีสโลแกนว่าชอบสบายทั้งแฟชั่นแล้วก็ไอทีค่ะ